11หลุมศพที่น่าสนใจและไม่ธรรมดาจากทั่วโลกโดยปกติแต่ละซูสานนั้นก็จะมีหลุมศพอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งแต่ละหลุมจะมีการบันทึกเรื่องราวของผู้เสียชีวิตไว้แบบสั้นๆเช่นช่วงเวลาที่เกิดช่วงเวลาที่เสียชีวิตและํำไว้อาลัยการมสมควรแต่ก็มีหลุมศพที่น่าสนใจอีกมากมายที่บ่งบอกอะไรได้มากกว่านั้น ราะแต่ละหลุมได้บันทึกถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และสามารถถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกมาได้อย่างน่าสนใจ 1. หลุมศพกำแพงแห่งนิกายหลุมศพแห่งนี้แสงไปด้วยเรื่องราวความรักอันแสนเศร้าของชายหญิงที่นับถือศาสนาคริสต์น,นิกายกันทำให้ศพของพวกเขาไม่สามารถฝังร่วมในสุสานเดียวกันได้ ทหารมา้าชาวเนเธอร์แลนด์และพันรยาได้เข้าพิธีแต่งงานกันตั้งแต่ปี1842เขาและเธอได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนานถึง38ปีแต่ในปี1880ฝ่ายสามีก็ได้เสียชีวิตไปก่อนโดยร่างของเขานั้นถูกฝังอยู่ที่ริมกำแพงในสุสานของนิกายโปรเตสแตนตแล้วจากนั้นอีก8ปีฝ่ายพันรยาก็ได้เสียชีวิตลง เธอมีความปรารถนาครั้งสุดท้ายก่อนตายว่าต้องการให้ร่างไร้วิญญาณของเธอได้อยู่เคียงข้างกับร่างของผู้เป็นสามีแต่เนื่องจากเธอไม่ได้นับถือนิกายเดียวกันกับสามีจึงไม่สามารถที่จะฝังร่างของเธอไว้ภายในสุสานแห่งนี้ได้ดังนั้นเธอจึงขอให้ทำการฝังร่างของเธอที่อีกด้านหนึ่งของกำแพงสุสานโดยอยู่ตำแหน่งตรงกันกันกบหลุมศพของสามี ที่ยอดของแท่นศิลาหลุมศพนั้นจะถูกสร้างให้เป็นรูปแขนของทั้งคู่ที่ได้ยื่นออกมาเพื่อจับมือกันไว้เมื่อระดับความสูงของกำแพงสุสานเสมือนเป็นการบ่งบอกว่าแม้จะมีกำแพงใดๆมาขวางกันแต่ก็ไม่อาจที่จะปิดด้านความรักของคนทั้งคู่ได้ 2. หลุมศพชีวิตคู่ที่อยู่กันคนละฝั่ง หลุมศพของสามีภรรยาคู่หนึ่งในสุสานรีคูเลตาประเทศอารเจนตินามีรูปปั้นที่ดูแตกต่างไปจากรูปปั้นหลุมศพของสามีภรรยาทั่วไปแม้ว่าร่างของทั้งคู่จะถูกฝังอยู่ร่วมกันแต่รูปปั้นกลับตั้งหันหลังให้แก่กันที่มาของความแปลกนี้เริ่มต้นจากฝ่ายสามีเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปก่อนซึ่งทางครอบครัวก็ได้จัดการฝังศพ และสร้างรูปปั้นของเขาในลักษณะนั่งอยู่บนเก้าอี้สายตาของรูปปั้นทอดยาวออกไปยังเส้นขอบฟ้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไม่กี่ปีต่อมาฝ่ายภรรยาก็ได้เสียชีวิตลงโดยก่อนตายเธอได้สั่งเสียไว้ว่าให้ฝังศพของเธอเคียงคู่กับสามีดังเช่นปกติแต่พอให้หันหลุมศพกันไปคนละฝั่งรวมถึงรูปปัน้นก็ให้หันหลังให้แก่ก,กันด้วย ทั้งนี้เพราะเธอต้องการสะพ้อนว่าชีวิตจริงจากการแต่างงานของเขาและเธอมักจะมีแต่ความเย็นชาใส่กันและนั่นก็ทําให้ทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันโดยแทบจะไม่ได้พูดจาก,กันเลย 3. หลุมศกขอมองหน้ากันชนั่วนิรันดรเฟอร์นานแอดเบอร์ลอด เขาคือนักดนตรีและนักแสดงชาวฝรั่งเศสศิลปินชาวฝรั่งเศสผู้นี้เสียชีวิตและถูกฝังไว้ที่สุสานเมื่อปี1990ซึ่งความปรารถนาสุดท้ายของเขาคืออยากจะจ้องมองไปที่ใบหน้าของภรรยาอันเป็นที่รักกราบชั่วนิพนอ์สน 4. หลุมศพร่มเง,งาแห่งต้นไม้ใหญ่ หลุมศพจำนวนมากมาอยู่รวมกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เป็นภาพของพื้นที่สุสานแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนโดยก่อนหน้านี้สุสานของที่นี่จะมีหลุมศพเรียงกันเหมือนสุสานทั่วๆไปจนกระทั่งในปี1860ได้มีการสร้างรางรถไฟเส้นทางสายลอนดอนมิดแลนด์ซึ่งทำให้ต้องมีการย้ายสุสานสถาปนิกหนุ่มผู้หนึ่ง จึงได้ออกไอเดียในการย้ายหลุมศพให้ไปอยู่ใต้ร่มไม้เดียวกันสถาปนิกนุมเจ้าของความคิดนี้มีชื่อว่าโฮมัสฮาร์ดีซึ่งเขาก็คือนักเขียนชื่อดังแห่งยุคที่หลายคนรู้จักกันดี 5. หลุมศพความโรแมนติกครั้งสุดท้ายจอร์ดโรเดนบาทนักเขียนชื่อดังชาวฝรั่งเศส เจ้าของหนังสือรักโรแมนติกที่โด่งดังซึ่งได้รับการตีพิมพ์เมื่อปี1982และยังได้รับการตีพิมพ์เป็นภาษาอื่นๆอีกด้วยโดยเนื้อหาที่เขาเขียนนั้นเป็นเรื่องของความรักระหว่างสามีภรรยานักเต้นที่มีทั้งความรักที่สวยงามและความโศกเศร้าซึ่งเมื่อจอร์จได้เสียชีวิตลงหลุมศพของเขาก็ถูกสร้างขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเรื่องราวในหนังสือที่เขาแต่งนั่นเองรูปหล่อสำริดของเขานั้นมีลักษณะท่าทางเหลอนจอดได้ลุกขึ้นมาจากหลุมศพพร้อมกับทำท่าชูดอกกุหลาบที่อยู่ในมือ 6. หลุมศพชายผู้คลั่งไคล้ BMW รถยนต์ยี่ห้อ BMW รุ่น M3 0ันงามสีดำจอดอยู่เหนือหลุมศพของสตีฟมาชก่อนที่จะเสียชีวิตเขาคือผู้มีความหลงไหลและคลั่งไคล้ในรถยนต์ยี่ห้อ BMW อย่างมากดังนั้นความปรารถนาสุดท้ายของเขาคือต้องการใช้รถยนต์สุดหรูที่เขาชื่นชอบแทนป้ายบนหลุมศพของเขานั่นเอง 7. หลุมศพเด็กสาวผู้หลับไหลหลุมศพของแคโรไลน์วอลเตอร์อยู่ที่สุสานในประเทศเยอรมนี mm hmm. เธอเสียชีวิตลงเมื่อปี1867จากอาการป่วยด้วยโรควัณโรคเพราะความรักและความอาลัยอย่างสุดหัวใจจากพี่สาวของเธอจึงได้จ้างช่างให้มาแกะสลักรูปปั้นขนาดเท่าตัวจริงเพื่อวางไว้เหนือหลุมศพของแคโรไลน์ ลักษณะของรูปปั้นเป็นท่าทางในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ของแคโรไลน์โดยจะเห็นว่าเธอเพียงแค่กำลังเผลอหลับไปในขณะที่กำลังนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงเท่านั้น 8. หลุมศพดาวรุ่งสาวแห่งโรงละครกลาดิสสเปนเซอร์ดาวรุ่งดวงใหม่จากโรงละครเพลงชื่อดังได้เสียชีวิตลงเมื่อปี1931 ด้วยวัยเพียง31ปีร่างของเธอถูกฝังไว้ที่สุสานแห่งหนึ่งในกรุงวอนดอนโดยด้านบนของหลุมศพเป็นหินสลักรูปเปียโน,โนพร้อมกับตัวเธอในท่าทางตึงนั่งตึงนอนและเอ็นตัวไปที่เปียโนด้วยแววตาที่มีความคิดคำนึงอย่างเลื่อนลอยกลาวกับกำลังโศกเศร้าที่ต้องลาจากโลกและอาชีพที่เธอรักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ 9. หลุมศพบ,บ้านของคนตายที่อยู่อาศัยของคนเป็นโจนาธานและแมรี่กรีเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความรักให้แก่กันอย่างซาบซึ้งจนสุดหัวใจการเสียชีวิตของผู้เป็นภรรยาในปี1893เป็นการจากไปอย่างไม่มีวันกลับที่ยากเกินกว่าฝ่ายชายจะทำใจได้ ร่างไร้วิญญาณของเธอถูกฝังที่สุสานในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งโจนาธานได้ออกแบบหลุมศพนี้โดยจำลองให้เป็นเหมือนบ้านหลังเล็กๆและเขาได้ยึดที่นั่นเป็นบ้านหลังที่สองทั้งนี้ก็เพื่อที่จะไม่ต้องแยกจากภรรยาไปอีกโจนาธานใช้ชีวิตอยู่กับร่างไร้วิญญาณของภรรยานานกว่าสิปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงและแน่นอนร่างของเขา ก็ถูกฝังเอาไว้เคียงข้างกับภรรยาตามที่เขาได้ตั้งใจไว้สิ 10. หลุมศพที่นีบภาคขนาดยักษ์ท่ามกลางหลุมศพนับร้อยที่ตั้งเรียงราก,กันอยู่จนเต็มสุสานแต่หลุมศพของแจ็คโครเวลก็มักจะทำให้ผู้คนต้องหยุดดูด้วยความแปลกและสะดุดตาเนื่องจากรูปปั้นบนหลุมศพของเขานั้นไม่ใช่รูปเหมือน ดังเช่นคนอื่นๆแต่กลับเป็นที่นีบผ้าขนาดยักษ์ยามที่ยังมีชีวิตอยู่แจ็คเป็นเจ้าของโรงงานผลิตที่นีบผ้าที่ทำมาจากไม้แห่งสุดท้ายในประเทศสหรัฐอเมริกาตอนที่จะเปลี่ยนเข้าสู่ยุคที่ทำจากพลาสติกหลุมศพที่นีบผ้าขนาดยักษ์นี้เป็นความตั้งใจของเขาก่อนที่จะตาย ซึ่งความตั้งใจเดิมนั้นเขาต้องการที่จะใช้สปริงจริงๆเป็นแกนโยกเพื่อให้เด็กๆสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปเล่นได้แต่เนื่องจากมันมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากจึงต้องแกะสลักด้วยหินแทนทั้งหมดแม้ว่าตัวของเขาจะได้ลาจากโลกไปแล้วแต่เขาก็ยังต้องการสร้างรอยยิ้มไว้ให้กับผู้ที่มีชีวิตอยู่11หลุมศพ อิสรภาพหลังความตายแมทธิวสแตนฟอร์ดผู้ป่วยเด็กอายุอย่างน้อยที่เปรียบเสมือนว่าชีวิตของเขานั้นถูกกับขังอิสรภาพมาตลอดด้วยพันธนาการที่เรียกกันว่าเก้าอี้รถเข็นและเมื่อเขาได้สิ้นชีวิตลงนั่นก็หมายความว่าแมทธิวได้เป็นอิสระจากเก้าอี้รถเข็นและโลกใบนี้แล้ว